สวัสดีค่ะกิ๊กค่ะ
สวัสดีครับนัทครับ พบกับพวกเรานะครับในช่อง Master Doughnut
กับช่วง React รำค่ะ
ครับ React รำในวันนี้ก็ยังอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่โปรเจกต์ไม่ใช่โปรเจกต์อะไรนะโปรเจกต์ของสินไซที่นับรุ่นน่ะเนาะมันเป็นโปรเจกต์ใหม่อันนี้มีน้องคอมเมนต์มาว่าอยากจะให้ดูก็คือชื่อคลิปว่า
ใช่ เปลี่ยน feel นิดนึง ใช่อืม ค่ะ เถลิงราชนคราอืม
เถลิงราชนคราเนาะมันอยู่ในนาฏยานิพนธ์หนึ่งก็น่าจะเป็นวิชานาฏยานิพนธ์เนาะ
อืม
โอเค
ไปดูเลย
ไม่สามารถเดาได้เลยไปดูเลยดีกว่าเนาะไป
<laughs> ใช่ไปดูเลย สวยอ่ะ ฉันชอบ feel แบบเนี้ยทำไมวะ
เอายังอ่านไม่จบเลยไม่เป็นไรดูการแสดงเอา
อืม มีความล้านช้างหนักมาก
ใช่แต่เมื่อกี้มันอะไรนะอาณาจักรน่านเจ้าใช่ไหม
อืม
น่านเจ้าล้านเจ้าโอ้ แปลกหูแปลกตาพวกเราอยู่นะ ปกติจะแบบอีสานจ๋า
เอ้ยลูกเจ็ดคนเหรอ
เออ
เฮ้ยพอ เมื่อกี้ที่อ่านดูมันจะเป็นบอกว่าเหมือนให้ลูกเจ็ดคนไปครองราชย์ตามหัวเมืองต่างๆใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ซึ่งการครองราชย์ได้มันต้องมี คู่อะไรนะคู่ครองไงมันต้องมีมเหสีไงมันต้องมีเมียไง
เออต้องมีคู่ครองถูก แล้วดูชุดของแต่ละคนอะรู้เลยว่ากูจะไปคนละหัวเมืองแน่
ใช่ นั่นแปลว่าวัฒนธรรมการแต่งกายก็บ่งบอกได้ว่าพื้นถิ่นนั้นเขาแต่งตัวแบบไหนถูกต้องไหูม
ๆอืม ถ ก
เพราะฉะนั้นล้านช้างในอดีตอยู่ทางภาคเหนือไหมหรือไม่เหนือ
อยู่เหนือดิ
ล้านนากับล้านช้าง
อ่าฮะ
ล้านช้างก็อาจจะติดฝั่งลาวด้วยไหม
ติด
ไม่รู้จำไม่ได้ว่ะ
คือไอ้ร้านหน้าร้านช้างเนี่ยมันสร้างความสับสนให้กับเรา เยอะมากเลยนะ มันใกล้เคียงกันอะ แต่เราชอบ
พวกลาวพวกกาวอะไรงั้นไงที่เขาเรียกกันไงใช่ไหมลาวกาวอะไรน่ะ
อืม เราเกาในศิลาจารึกพ่อขุนรามอะ
เออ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  ดนตรีเพราะมากเลยว่ะอันนี้คลิปแรกปะเนี่ยที่ดูที่เป็นไม่ใช่ดนตรีอีสานอ่ะ
อ๋อฉันกำลังนับฉัตรอยู่
เจ็ด
อันนี้อันนี้แต่งตัวแบบไหน
ล้านช้างแต่ตอบไม่ได้ว่าเขาต้องไปเป็นเมืองอะไร
เออว่าเขาต้องไปเป็นเมืองไหน
แต่ชุดมันก็ล้านช้างนะ ล้านช้างเลยอ่ะ แต่มันจะมีความกลมกลืนทางวัฒนธรรมอยุธยาไหม
ใช่เนี่ยก็เลยกำลังมองว่าคนนี้หรือเปล่าที่ไปอโยธยาปะ
แต่พี่ว่าคนเนี้ย
คนนี้เออฝั่งนี้ก็มีสิทธิ์อ่ะ
เสื้อเหมือนอยุธยากว่า อ๋อก็ยุค อุ้ย แล้ว
ว้ายพี่นั
แล้วพี่ชอบการขับอะไรอย่างนี้มาก
ท พี่นัทน้ำตาจะไหล
ขุนบรมกษัตริย์ เขาชื่อขุนบรมกษัตริย์ใช่ไหม มเหสีซ้ายขวาเหรอ ขนลุก
เหมือนมเหสีล้านช้างหนึ่ง เหมือนแต่งตัวไม่เหมือนกันเลยอะ
พี่ว่าร้านช้างทั้งคู่พี่ดูคอเสื้อละ
โอ้โห
คอเสื้อละ
เออเออเออ เจ็ดโอรสว่ะ
แล้วพี่อินกับการขับอย่างนี้เพราะว่าพี่ขับอย่างนี้ไงนึกออกไหมโอ้ย เก้า
เนี่ยใช่กำลังนับอยู่ประเด็นน่ะ
ฉัตรเก้าชั้น ฉัตรเก้าชั้นกษัตริย์ไง ขุนบรมกษัตริย์ไงที่เขาขับไปเมื่อกี้
อืม
แขนตึงเปรี้ย โคตรเท่อะ
นี่แบ่งดินแดนให้ลูก
แต่บุคลิกลูกไม่เหมือนกันเลยว่ะเขาน่าจะคิดมาแล้วอ่ะให้นั่งไม่เหมือนกันอ่ะ
อืม
ให้เป็นขุนกษัตริย์เพราะสมัยก่อนเขาจะเป็นพ่อขุนใช่ไหมพ่อขุนนั่นพ่อขุนนี่ใช่ปะ
ว้ายหวานมาก
โอ้ ขนลุกอ่ะ
ไอรอ
พี่เห็นเงาคนเดินมา พี่เห็นเงาคนเดินมา มีคนเตรียมออกฉาก ไม่ได้ดูขุนรอนะเมื่อกี้ไปดูเงาคน นั่น คนแรกชื่ออ้ายรอ
อุ้ย ไอรอแล้วดูว้ายดูดนตรี ขอบคุณคนที่ให้เราดูคลิปนี้นะ
ไม่เคยจะคิดว่ามาดูอะไรอย่างนี้เลย แต่ชอบไม่ต่างจากศิลปะที่คนอีสานนะจะบอกให้ อือหือ ขุนยี่ ยี่ก็คือสองนะลูกชายคนที่สองไง
อืม
โอ้ขึงขัง มันต้องมีเมียเนาะเออ
ดนตรีคนละมูดด้วยนะ
การไปขึ้นครองราชย์อ่ะ เอ้ยแล้ว ผัวเมียแต่งชุดไปด้วยกันอยู่นะ
ใช่ อืม อยุธยาไหมใครวะ
ชื่ออะไรนะคุณใสเหรอ
คุณใส
ชอบชุดว่ะ มีกำมะหยี่ห่มด้วย
เธอไปไหนเธอไปชวาเหรอ ว้ายสวยจังเลย
โอ้ยชุดสวยเนาะชุดเหมือนลำปางเลยอ่ะอันเนี้ยดูออกเลยเดาอีกแล้ว แต่ว่ามันเหมือน
หัวสวยมาก
ลำปางจริงนะ
ว้ายชุดกำมะหยี่ทั้งคู่เลยอะ เนาะลำปางเนาะ
เออชุดเมื่อกี้
ดูผ้าสิ้นดิ
เอ้ยชอบการรำที่มันไม่ได้เป็นการจีบไทยเนาะ
อันนี้น่าจะชวาของจริงปะดูลำดิ
อุ้ยตายละตายละไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาชอบอะไรอย่างนี้เลยอ่ะดีว่ะ
อุ๊ยทำไมลำสวยจังเลย
แมทชุดได้ดีมากเลยอ่ะ ไปด้วยกันอ่ะ ดูตีนผ้าถุงดิ
สวยมาก ว้าย feel ชุดเหมือน แถวแถวพม่าที่เคยดูอะ หงสา feel นั้นเลย ว้ายไม่มีใครจม
มันคือการแต่งหน้าแบบลายไทยอ่ะเนาะเออนาฏยศิลป์ไทยอ่ะ
อืม
คือตะแบบเขาเรียกอะไรนะฉ่ำๆเลยอ่ะ
คิ้วเป็นคิ้ว
มันต่างจากผู้ชายแต่งหน้าของศิลปะนิพนธ์อีสานเนาะ อันนั้นแต่งอีกแบบหนึ่งเลยอ่ะ
ครองเมืองพวน
ไปเมืองพวนลาวพวนไง กำลังจะทักแล้วว่าชุดมันเลยดูเป็นเออชุดผู้หญิงยิ่งชัดเลยอะว่าเป็นแบบ
ชุดหมวกใดๆเนาะ
อ๋อเป็นลาวพวน
เออเออเออชุดผู้หญิงเราควรเป็นงี้จริงว่ะ
คนนี้ดู มีอำนาจว่ะ
ผ้าไหมเป็น feel ภาคกลางเนาะ
มือลำเออมือลำแบบกลางเลยนะน่ะเห็นไหมการตั้งวงอ่ะ
อืม
ไปปกครองไหนอ่ะ
สีโคตรบูรณ์
ไปเมืองเชียงกลมอยู่ไหนวะ
ว้าว มาละ อ่า คุณมั่วอิน แสดงว่าเรียงตามที่เราอ่านเลยนะเนี่ย
เออ ทำไมขุนงัวอินดูเป็นเด็กน้อยอ่ะอ๋อลูกชายคนเล็กไง
อืมเป็นคนเล็ก
เออเนี่ยเห็นไหมการลำการอะไรอ่ะ
เสื้ออยุธยามากเนี่ยชุดเมียก็เป็นแบบ
เห็นไหมที่พี่ทักไงว่าคนนี้เหมือนชุดอยุธยา น่ะการห่มสบายอ่ะทับซ้ายขวา
สวยมาก
ชาวใต้อโยธยา ชาวใต้อยุธยาเป็นเมืองอู่ทอง
เนาะ อ่าก็หัวเมืองเหนือเรียกเมืองภาคกลางว่าใต้ไงเนาะ
เออ ชาวใต้อยุธยา เห็นไหมเห็นไหมพี่ว่าแล้วคนนี้อ่ะ
คลิปมันสั้นไป คลิปมันสั้นไปอย่าดูต่อ
เฮ้ยมันไอ้นี่เลยนะนี่มันแบบ
ที่แต่มันแยกเรื่องไปทำให้เจ็ดเรื่องแล้วเนี่ย
เออเอาไปแยกอยากรู้ detail การปกครองเมืองอ่ะ ดีว่ะ
ชอบอะไรแบบเนี้ยบอกแล้วว่าเราสองคนอะชอบอะไรที่มันเล่าเรื่อง <laughs> ยิ่งเล่าที่มานี่คือชอบมาก เอ๊ะ ฉันว่าหน้าเธอหน้าคุ้นๆนะ ฉันเหมือนกำลังดูมหรสพอะไรสักอย่าง
อืม โอ้ ดนตรีแบบดีมากเลยอ่ะแบบ
ถือคนละแบบด้วยนะ
อืม ค่ะ อืม โอ้โชว์นี้
โอ้ยฉันชอบ
ดีมาก
ประทับใจทำยังไงดี
เดี๋ยวแป๊บนึง
เป็นไง เฮ้ยหนูชอบอ่ะทำไงดีอ่ะ
ไม่รู้จะพูดว่ายังไงดีอ่ะแบบว่า อุ๊ยเรา recap ไปทีละประเด็นได้ไหมไม่เคยดูอะไรแบบนี้อ่ะ
ใช่ฉันไม่เคยดูมาก่อนเลยนะอะไรแบบเนี้ย
ไม่เคยดูแต่เขาเรียกว่าอะไรนะ ศิลปะนิพนธ์แล้วก็ดนตรีอีสานเอางี้ดีกว่า
เออ มาไทยขนาดเนี้ย
ไม่เคยดูแนวนี้เลยอ่ะดนตรีคือไทยเลยนะ
แค่ดนตรีขึ้นมาแบบติ้งแรกอะคือแบบ นี่แหละสิ่งที่เราแบบ ฉันโหยหาอย่างเงี้ยเออ
ก็อินเหมือนกันแบบนี้ก็อินเหมือนกันก็ไม่ใช่ว่าไม่อินเลยอินไม่ต่างกัน อยู่กับ การขับร้องแบบนี้มาตั้งแต่เป็นเด็ก ชอบมาก
เฮ้ยเราเล่าดีมากเลยอะ
ประเด็นแรกที่เห็นเอางี้ดีกว่าแบบเมื่อกี้เลย
อืม
พานขันไม่ใช่ขันโตกเขาเรียกแล้วพานขัน
ขันใดๆ
ภาชนะใส่
ใส่เครื่องดอกไม้โปรยเนี่ย
เครื่อง โปรยไม่เหมือนกันเลย
มันเป็น signature ของแต่ละชาติพันธุ์ที่เขาจะไปครองอ่ะ
เออ เออ
เออ เข้ากับชุดด้วยเข้ากับชาติพันธุ์ด้วย
อืม สองการแต่งกายเนาะ
อืม เราอะดูไม่ออกหรอกว่า
อะไรเป็นอะไรไม่รู้จริงๆไม่มีความรู้ประวัติศาสตร์แต่
มันคืออะไรแต่รู้แค่ว่า ทุกคนไม่เหมือนกันแล้วมาเป็นคู่
เออ เออ
เออ เลิศมากจะมีที่เดาออกก็อู่ทองใช่ไหมอยุธยานิดนึง
อืม
อืมที่มันเป็นแบบลายไทยๆนิดนึงอย่างเงี้ยอันนี้มันชัดไงเนาะแต่ว่า
อืม อืม อืม
หัวเมืองล้านนาล้านช้างอะไรใดๆเนี่ยมันมีความแบบใกล้เคียงกันมากใน detail เงี้ยเราก็เลยแบบไม่สามารถแบบแยกได้เออ
อื มอืม ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือพี่อ่ะ คือเราอยู่ในระบบการศึกษาที่มันเป็นการเรียนประวัติศาสตร์ตามหนังสือที่เขาเขียนให้เรียน
อืม yes
พี่ชอบอย่างนี้มากเลย
ที่มันเล่าเรื่องแทรกใดๆขึ้นมาใช่
ที่เป็นประวัติศาสตร์นอกตำราเรียนน่ะ เนี่ยใครจะไปรู้ว่าอะไรนะ อาณาจักรล้านช้างในยุคของพระเจ้าอะไรนะเมื่อกี้พระพญาน่านเจ้าอะไรนะ
เอออะไรสักอย่าง
บูร พอะไรบูรพกษัตริย์อะไรอะถ้าพูดชื่อผิดอะจำไม่ได้ละ
อืม
ไม่ได้คิดว่าไม่เคยรู้เลยเห็นไหมว่าเขามีลูก7 คน
ถูกแล้วลูกของเขา
แล้วแต่ละคนต้องไปปกครองแต่ละหัวเมืองเห็นไหม
ถูก
แล้วเรียกอยุธยาว่าภาคใต้
อืมซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
เออ
เออเขาเรียกว่าแบบ
ซึ่งปัจจุบันอยุธยาเป็นภาคกลางใช่ไหม่เออแต่เขาอยู่ใต้ของล้านช้างไงตอนนั้นน่ะอย่างเงี้ยเห็นไหม
ใช ของร้านช้างเออ
การเรียกอาณาเขตการแบ่งเขตแดนเงี้ย
อืมเพราะว่าเหมือนเคยดูรากนาคราเนาะแล้วเขาใช้คำนี้จริงๆว่าแบบว่าเรียกแบบว่าพวกใต้อะไรอย่างเงี้ยเออก็มันเป็นร้านช้างไงกูอยู่ข้างบนน่ะเธอ
โคตรเท่อะโคตรเท่อะ
เออเธออยู่ข้างล่างอ่ะเธอเป็นใต้เธอเป็นเมืองใต้
เนี่ยชอบมากชอบประวัติศาสตร์แบบ นอกตำราเรียนมาก
อืม
ซึ่งเราจะไม่เจอแน่นอนในระบบการศึกษาไทย
ถูกเพราะมันเป็นเส้นตรงเออ
เราเรียนประวัติศาสตร์เส้นตรงเราไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์ที่มันซิกแซกไป
ใช่ อืม
อันเนี้ยแอบซ่อนอยู่ซึ่งเราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อมีคนเอาเรื่องราวทางพื้นถิ่นมาแสดงให้ดูเท่านั้นแหละถึงจะรู้เห็นไหม
ชอบมาก อืม
มอขอนะ
เลิศนะ
นู่นไปหยิบล้านช้างมานู่น
ทนเลิศมาก
เท่ว่ะ เท่มากเลยอ่ะ
ขอแบบนี้อีกได้ไหมชอบมากเลยอะ
อืม
ยิ่งเป็น feel แบบเล่าว่าใครไปทำอะไร
อืม
เออคนนี้อะไรอย่างเงี้ยชอบมาก
อืม
ไม่ชอบอะทำไงดี ไม่มีคำไหนจะบรรยายให้เลยทั้งดนตรีทั้งอะไรใด
อืม react ไปหมดแล้วเมื่อกี้ตกใจมากเนาะเท่าที่ recap ได้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละที่เห็นหรือว่าเออตรงไหนที่มันตกหล่นหรือว่าอะไรจะเพิ่มเติมมัน
ๆเพราะว่าเรามัวแต่ว้าวไงประเด็นอะ
ก็ มาพิมพ์บอกให้หน่อยก็ได้อะไรเงี้ยชื่ออะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยได้ฟังไม่แต่ฟังแต่ว่ามันไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรกันแม้กระทั่งชื่อผู้หญิงเงี้ยก็คือจับชื่อไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้มีความรู้มาก่อน
เออ ใช่ใช่ อืม
บางประเด็นที่เราแลดูแบบพอจะมีความเข้าใจบ้างมันจะฟังแล้วมันจะอ๋อไปตามแต่อันเนี้ยไม่มีความรู้ทางล้านช้างจริงๆก็จะรู้ตาม
ใช่ อืมเราจะเคยได้ยินแบบบางเรื่องแทรกๆเข้ามาจากที่เราเรียนมาอะไรที่นี้เท่านั้นอย่างเงี้ยแต่ให้ลง detail เป็นแบบแต่ละเมืองอะไรเงี้ยเราไม่สามารถบอกได้
อืม อืม อืมอืม พวกลาวกาวพวก
เออเราอาจจะเคยได้ยินอ่ะ
เมืองม่านนะเมืองน่านเมืองม่านอย่างเงี้ยได้ยินเหมือนกันตามประวัติศาสตร์ที่เขาจารึกไว้เราก็ต้อง
อืม
เรียนตามที่เขาให้เรียนอะใช่ไหมล่ะนะที่เราศึกษามาอะไรเงี้ยโอ้เท่ว่ะ
ใช่ใช่ เลิศมาก
โอ้ย เรามาอินอะไรกับแบบนี้อยู่นะเนาะ
ขออีกขออีก เราสังเกตไหมอะไรที่เป็นชาติพันธุ์อะไรที่เป็นแบบว่าการพูดถึงสิ่งที่มันเป็น original ของพื้นถิ่นอะไรพวกเนี้ยทำไมเราชอบดูมากเลย
เออ
เออ
มันอาจจะเป็นเพราะไม่เคยได้ยินมามันเลยทำให้น่าสนใจหรือเปล่าเออ
อืม มันว้าวสำหรับเราอะ
อืม เอาไว้แค่นี้แหละ
นั่นแหละค่ะเออมันปริ่มมาก
มันจะไปกันไกลมันก็มีอะไรให้พูดไปอีกเยอะเลยอะถ้าจะพูดกันต่อว่ามันว้าวมากกับโชว์นี้ก็ว่าทำไมมี
วันนี้ให้คลิปนี้อันดับหนึ่งเลยอ่ะในใจเลย
มีคนคอมเมนต์มา 2-3 คนมั้งแล้วก็ว่าทำไมคนคอมเมนต์มาแล้วเราอ่านไงแล้วมันเขาบอกว่ามันแบบเป็นแบบทางไทยแล้วก็บอก
อืม
ช่องเราไม่เคยทำทางไทยเลยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
โคตรเท่ยกนิ้วให้เลยนาฏยศิลป์ อะไรนะนาฏยนิพนธ์หนึ่งน่าจะเป็นชื่อวิชาการคิดท่ารำอะไรนี่แหละ
หนึ่ง อืม เถลิงราชนคราสมชื่อเลยอะเหมือนเราได้กำลังนั่งดูการแบบขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์เจ็ดองค์เงี้ย
ยอม ใช่ โคตรเท่อะว่าอ๋อก่อนไป
อืม
เขาจะเรียกว่าอ้ายอ้ายนั่นอ้ายนี่นางนั่นนางนี่แต่พอขึ้นปกครองในยุคสมัยนั้นเขาจะเรียกว่าพ่อขุน
อืม อืม ขุน
แล้วทุกคนกลายเป็นขุนหมดเลยเท่าที่ฟังเห็นไหม
yes เออเลิศ
น่ะเห็นไหม เพราะนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะ make sure ให้พวกเราได้ว่ามันก็อยู่ในยุคที่พวกเรารู้มานั่นแหละก็คือ
อืม
ยุคทางพ่อขุนรามใช่ไหมที่พวกเราเดาๆกันมาเพราะก็ขุนเป็นยุคนั้นกันอยู่
ใช่ที่ใช้คำว่าขุนกันอยู่ อืม
อะไรเงี้ยของเมืองล้านนาล้านช้างเมืองม่านเมืองอะไร
จนถึงสิ้นสุด สุโขทัยก็ยังเป็นคำว่าขุนอยู่อะเนาะอืม
เอาไว้แค่นี้แหละทุกคนเนาะ
มันยาวมากเลยตอนเดียวคือมันอิ่มไง
อิ่ม ในคลิปนี้จะยาวมากเลยเนี่ย โอเคเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเราต่อไปด้วยแล้วก็มีอะไรที่อยากจะให้ react หรือว่า recap ก็เม้นมาใต้คอมเมนต์มาคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแต่ก็ก่อนจะจากไปก็อย่าลืม
ค่ะ อืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับพวกเราสองคนด้วยนะคะ
ครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ที่ทุกคนขอมาแล้วเราจัดให้นะครับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย